สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับผม สำเมื่อวานหนึ่งเขาหนึ่งแล้วเนาะครับเขาใส่เตาไอ้น้ำตัวนั้นครับ ทางหัวนี้แล้ว ครับ ในนี่เป็นก้อนเห็ด บัดนี้ผมนึ่งเรียบร้อยครับสามถึงสี่ชั่วโมงเมื่อวาน แล้วก็อบไว้คืนหนึ่งครับ มาเปิดเบิ่งเลยครับผม นี่เป็นจังได โอ้ไอฮ้อนฮ้อนอยู่อยู่ครับ นี่ครับ อบเมื่อวาน นี่ครับร้อยแปดสิบก้อน อบเมื่อวานนี่ อุ่นๆครับอุ่นๆเลย ต้องพึ่งไว้ให้ให้เย็นก่อนครับเขายังหยอดเสื้อ เนี่ยเป็นสั้นลงไปได้ครับ เรียงกันข้างใน ร้อยแปดสิบก้อน นะครับ นี่ท่อ อันนี้จะใส่เป็นท่อเหล็ก ครับท่อเหล็กเข้ามาข้างใน เพราะว่าถ้าเราเอา กระสอบครับมาทับสายยางสายแบบนี้ครับ ไอ้น้ำมันสิบ่เข้ามันสิตันครับก็เลยอย่างสิ ท่อ เนี่ยครับพ่นตั้งแต่พูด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 มาแห้งอยู่เด้ไอ้น้ำครับ แล้วก็อบ อบก่อนพวกนี้ไว้ นี่อุ่นๆอยู่เลย ครับ อุ่นๆอยู่เลย อันนี้ครับทานก่อนที่จะเฮ็ดก้อนนี่เราก็ใส่ส่วนผสมพวก ยิปซัมน้ำตาลจังซี้นะ พวกเกลือพวกนี้ครับใส่ลงไป พวกลำหัว ดีเกลือ ผสมลงไปครับแล้วก็ตามตามสูตรของเราครับอันนี้ก็สูตรไผสูตรมันครับ พอนั้นแล้วเราก็หมักครับมันต้องหมักก่อน เพราะว่าถ้าเราบ่หมักนี่ มันจะเกิดเขาเอิ้นว่าเกิดบอกกาดพวกนั้นพวกนี้ครับเฮ็ดให้ก้อนเราบ่สมบูรณ์ หมักไว้ เนี่ย ใส่ นะครับนี่ นี่นะ แล้วมื้อนี้ก็สิมื้อนี้ก็สินึ่งอีกผมนะอีกชุดหนึ่งร้อยแปดสิบก้อนอีกด้วยกันครับ มันสิดังจักหน่อย ผู้ใด มีคำแนะนำดีๆครับ แท็กมาบอกได้ครับถามได้ ครับโอเค
我真的是想。
อ่ะเจอ อี พี ต่อไปครับพี่น้อง ผมขอเอา อันก้อนเห็ดไปเลี้ยงก่อนครับ โอเคขอบคุณครับ